Darren Shan ตอน The Vampire Assistant ผู้ช่วยผีดูดเลือด บทที่สิบเก้า ผมยังหัวเสียจนเช้าวันรุ่งขึ้น เอฟลาเฝ้าถามผมว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมไม่บอกผมไม่อยากให้เขารู้ว่าผมคิดจะฆ่าคุณเคลฟลี่ เอฟลาเล่าว่าเขาได้พบแซมกับลอมอหลังการแสดง แซมชอบมาก เอฟลาบอกโดยเฉพาะคอแม็กมนุษย์งอกนายน่าจะอยู่ดูคอแม็กแสดงนะตอนที่เขาเลื่อยขาของเขาออกเอาไว้คราวหน้าฉันจะดูผมว่า ลอมอล่ะว่ายังไงบ้าง เอฟลาขมวดคิ้ว เขาไม่ชอบ ไม่ถูกใจเรื่องแพะใช่ไหมผมถาม ใช่ เอฟลาพูดแต่ไม่ใช่แค่นั้นหรอกฉันบอกเขาว่าเราซื้อแพะมาจากร้านขายเนื้อยังไงยังไงมันก็ต้องถูกฆ่าอยู่แล้วแต่เป็นเรื่องมนุษย์หมาป่างูกับแมงมุมของคุณเคลฟลี่ต่างหากที่ไม่สบอารมณ์เขาที่สุด พวกนั้นมีอะไรหรือผมถาม เขากลัวว่าพวกนั้นจะไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมเขาไม่ชอบที่เอามันขังไว้ในกรงฉันบอกเขาว่ามีแต่แมงมุมเท่านั้นที่ขังไว้ส่วนมนุษย์หมาป่านั้นนอกเวทีมาสงบเสงี่ยมอย่างกับลูกแกะแล้วฉันจะให้เขาดูงูของฉันและดูว่ามันนอนอยู่กับฉันยังไงด้วย แล้วเขาเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าหรือเปล่าผมถาม ฉันว่างั้นนะเอฟลาพูดถึงเขาจะยังดูสงสัยอยู่ตอนเขาไปก็เถอะเขายังสนใจเป็นพิเศษเรื่องการกินของมันเขาอยากรู้ว่าเราให้มันกินอะไรบ่อยแค่ไหน และเราเอาอาหารมาจากที่ไหน พวกเราคงต้องระวังนายลอมอนี้ไว้หน่อยเขาอาจสร้างปัญหาขึ้นมาได้โชคดีที่เขาจะไปจากที่นี่ในอีกวันสองวันนี้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องระวังให้ดี วันนั้นผ่านไปอย่างเงียบๆแซมมาตอนบ่ายมากแล้วและพวกเราก็ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะเล่นสนุกวันนั้นเมฆครึ้มและเราทุกคนก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย แซมอยู่เพียงครึ่งชั่วโมงก็วิ่งเหยาะๆกลับบ้านไปอีกครั้ง คุณเคลปลี่เรียกผมไปหาเขาที่เต็นท์หลังจากอาทิตย์ตกได้ประเดี๋ยวเดียวผมจะไม่ไปอยู่แล้วแต่คิดว่าอย่าทำให้เขารำคาญมากนักเป็นดีที่สุดถึงอย่างไรเขาก็เป็นผู้คุ้มครองผมและอาจทำให้ผมถูกเคลียร์กระเด็นจากคณะซิกดูฟลีกได้ คุณต้องการอะไร ผมพูดห้วนๆเมื่อไปถึง มาตรงนี้สิให้ฉันเห็นเธอชัดๆหน่อย ผีดูดเลือดพูดเขากระดกศีรษะผมงายไปข้างหลังด้วยนิ้วกระดูกของเขา แล้วเปิดเปลือกตาขึ้นดูตาขาวของผมเขาให้ผมอ้าปากแล้วเพ่งดูในคอจากนั้นก็ตรวจชีพจรและประสาทตอบสนอง รู้สึกเป็นยังไงบ้างเขาถาม เหนื่อยผมบอกเพลียไหม เขาถาม คลื่นไส้หรือเปล่า นิดหน่อย เขาทำเสียงฮึดฮัด หมู่นี้เธอดื่มเลือดมากหรือเปล่าเขาถาม ก็มากเท่าที่จะอยากดื่มนั่นแหละ ผมว่าแต่ไม่ได้ดื่มเลือดมนุษย์ใช่ไหม เปล่าผมตอบเบาๆเอาละเขาว่าเตรียมตัวให้พร้อมเราจะออกไปข้างนอกกัน ล่าเหยื่อหรือฮะผมถามเขาสั่นศีรษะไปหาเพื่อนนะ ผมขึ้นขี่หลังเขาเมื่อออกมานอกเต็นท์แล้วเขาก็ออกวิ่งเมื่อออกไปพ้นค่ายพักเขาจึงห่อไป และโลกรอบตัวเราก็พล่ามัว ผมไม่ค่อยสนใจนักว่าเรากำลังจะไปที่ไหนผมกังวลกับเสื้อผ้าของผมมากกว่าผมลืมหาเสื้อผ้าใหม่และตอนนี้ยิ่งสำรวจดูมันก็ยิ่งแย่กว่าเดิมมีรูโหว่เล็กๆและรอยขาดหลายสิบแห่งสีก็หม่นไปกว่าที่ควรจะเป็นเพราะความสกปรกและฝุ่น เส้นด้ายและเส้นใหญ่ลุ่ยหลายแห่งทุกครั้งที่ผมเขย่าแขนหรือขาก็ดูเหมือนผมกำลังจะผลัดขนอย่างนั้นแหละ ผมไม่เคยใส่ใจกับเสื้อผ้ามากนักแต่ก็ไม่อยากให้ดูเหมือนคนจรจัดพรุ่งนี้ผมต้องหาเสื้อผ้าใหม่มาใส่ให้ได้ ชั่วครู่หนึ่งเราก็มาถึงในเมืองคุณเคลปลี่จึงชะลอความเร็วเขาหยุดที่ด้านนอกทางข้างหลังของอาคารสูงแห่งหนึ่ง ผมอยากจะถามว่าเราอยู่ที่ไหนแต่เขาเอานิ้วจรดริมฝีปากเป็นสัญญาณบอกให้เงียบ ประตูหลังล็อกอยู่แต่คุณเคลปลี่วางมือหนึ่งไว้เหนือล็อกแล้วดีดนิ้วมืออีกข้าง ประตูเปิดออกทันทีเขาเดินนำผมไปตามเฉลียงที่มืดและยาวแห่งหนึ่ง และขึ้นบันไดไปยังทางเข้าห้องโถงที่มีไฟสว่างไสว อีกสองสามนาทีต่อมาเราก็มาถึงโต๊ะสีขาวตัวหนึ่งคุณเคลปลี่ชำเลืองมองไปรอบๆให้แน่ใจว่าไม่มีใครอื่นอยู่แถวนั้นแล้วก็สั่นกระดิ่งที่แขวนอยู่บนฝาผนังด้านหนึ่ง เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังผนังกระจกที่อยู่ตรงข้ามกับโต๊ะ ประตูผนังกระจกเปิดออกชายคนหนึ่งซึ่งมีผมสีน้ำตาลออกส้มจัดจ้านสวมเครื่องแบบสีขาวและผ้าปิดปากสีเขียวก้าวออกมาท่าทางดูเหมือนเป็นหมอ จะให้ผมช่วย เขาพูดขึ้นแล้วก็ชะงักลาเทนเคปลี่มาทำบ้าอะไรที่นี่ฮะเจ้าปีศาจเฒ่า ชายคนนั้นดึงผ้าปิดปากลงมาและผมเห็นเขากำลังยิ้มแป้น สวัสดีจิมมี่คุณเคลปลี่พูดทั้งสองจับมือและยิ้มให้กัน ไม่ได้เจอกันนานเชียวนะ ยังไม่นานสมใจฉันเลย ชายที่ชื่อจิมมี่พูดฉันได้ข่าวว่านายถูกฆ่าตายเสียแล้ว ถูกศัตรูเก่าคนหนึ่งเอาเหลาต่อหัวใจผุๆของนายจนได้หรืออะไรทำนองนี้แหละ นายไม่ควรเชื่อทุกเรื่องที่ได้ยินหรอกนะ คุณเคลปลี่ว่าเขาวางมือบนไหล่ผมแล้วดันผมไปข้างหน้า จิมมี่นี่ดาเลนแชนเพื่อนร่วมทางของฉันเอง ดาเลนนี่จิมมี่โอโวเป็นเพื่อนเก่าและเป็นแพทย์นิติเวชที่เก่งที่สุดในโลก สวัสดีครับผมทักทาย ยินดีที่ได้พบเธอนะ จิมมี่พูดพลางจับมือกับผมเธอไม่ได้เป็น ฉันหมายถึงว่าเธอเข้าสมาคมไปด้วยหรือเปล่า เขาเป็นผีดูดเลือดคุณเคลฟลี่พูดครึ่งเดียวผมขัดผมไม่ได้เป็นผีดูดเลือดเต็มตัว ขอทีเถอะจิมมี่สะดุ้งอย่าใช้คำนั้นเลยน่าฉันรู้ว่าพวกนายเป็นอะไรและฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่คำว่าผีนี่ทำให้ผวาทุกที เขาแกล้งทำตัวสั่น สงสัยว่าจะเป็นเพราะหนังสยองขวัญทั้งหลายแหล่ที่ฉันเคยดูตอนเด็กๆฉันรู้ว่าพวกนายไม่เหมือนกับอสูรกายในหนังนั่นหรอกแต่มันอดนึกภาพไม่ได้ แพทย์นิติเวชทำอะไรบ้างหรือครับผมถาม ฉันผ่าศพหาสาเหตุการตายของคน จิมมี่อธิบาย แต่ไม่ได้ทำมากมายหลายศพหรอกนะเฉพาะรายที่ตายในสถานการณ์ที่น่าสงสัยเท่านั้น ที่นี่เป็นห้องเก็บศพของเมืองนี้คุณเคลฟลี่บอกเขาเอาไว้เก็บศพที่ตายก่อนถึงโรงพยาบาลหรือไปตายที่นั่น คุณเก็บศพไว้ในนั้นหรือครับผมถามจิมมี่พลางชี้ไปทางห้องด้านหลังผนังกระจก ใช่ เขาว่าอย่างร่าเริงเขาเปิดโต๊ะช่วงหนึ่งขึ้นแล้วเชิญเราเข้าไป ผมรู้สึกตื่นเต้นผมคิดว่าจะได้เห็นโต๊ะหลายสิบตัวที่กองสุมไปด้วยซากศพที่ชำแหละไว้แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยมีเพียงศพเดียวคลุมด้วยผ้าผืนยาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเป็นสิ่งเดียวที่สะดุดตาผมนอกนั้นเป็นห้องกว้างขวางสว่างไสว มีตู้เก็บเอกสารขนาดใหญ่ฝังติดผนังหลายตู้และมีอุปกรณ์ทางการแพทย์วางเกลื่อนกลาดทั่วห้อง การงานเป็นยังไงบ้างล่ะ คุณเคลฟลี่ถามขึ้นเมื่อเรานั่งลงบนเก้าอี้สามตัวใกล้ๆกับศพที่อยู่บนโต๊ะ จิมมี่กับคุณเคลฟลี่ไม่ได้ให้ความสนใจกับศพนั้นและเนื่องจากผมไม่อยากดูไม่เข้าพวกผมจึงไม่สนใจเช่นกัน เรื่อยๆนะ จิมมี่ตอบ หมู่นี้อากาศดีไม่ค่อยจะมีอุบัติเหตุบนถนนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแปลกๆไม่มีโรคระบาดทางอาหารไม่มีตึกถล่มอ้อเขาเสริมขึ้น มีเพื่อนเก่าของนายมาที่นี่เมื่อสองสามปีก่อน งั้นเหรือ คุณเคลฟลี่ตอบอย่างสุภาพใครกันล่ะ จิมมี่สูดจมูกอย่างแรงแล้วกระแอม แกบเนอร์เพลงั้นเหรอ คุณเคลฟลี่ร้องลั่นด้วยความดีใจ ไอหมาเฒ่านั่นเป็นยังไงบ้างยังเซ่อซ่าเหมือนเดิมหรือเปล่า ทั้งคู่ตั้งต้นคุยกันเรื่องเพื่อนของเขาที่ชื่อแกบเนอร์เพล ผมกวาดตาดูรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็นขณะที่เขาคุยกันอยู่ ผมสงสัยว่าเขาเก็บศพเอาไว้ที่ไหน ในที่สุดเมื่อพวกเขาหยุดพักหายใจกัน ผมก็ถามจิมมี่เขาลุกขึ้นยืนแล้วเรียกผมให้ตามไป เขาพาไปทางตู้เก็บเอกสารใบใหญ่พวกนั้นแล้วดึงลิ้นชักออกมาใบหนึ่งมีเสียงดังฟู่แล้วกลุ่มไอเย็นก็พุ่งออกมาจากด้านในลิ้นชัก เมื่อมันจางลงผมก็เห็นร่างที่มีผ้าคลุมถึงได้รู้ว่าตู้เอกสารพวกนี้ไม่ใช่เอาไว้เก็บเอกสารหรอกมันคือโลงแช่เย็นนั่นเอง เราเก็บศพไว้ในนี้จนกว่าเราจะพร้อม จิมมี่ว่า หรือจนกว่าจะมีญาติมาขอรับไป ผมมองไปรอบห้อง นับจำนวนแถวของประตูลิ้นชักอย่างรวดเร็ว มีศพทุกลิ้นชักหรือเปล่าครับผมถาม จิมมี่สั่นศีรษะ ตอนนี้เรามีแขกแค่หกศพไม่นับที่อยู่บนโต๊ะนั่นนะ อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละหมู่นี้เงียบเชียบจะบอกอะไรให้นะ แม้แต่ช่วงที่ยุ่งที่สุดที่เก็บส่วนใหญ่ของเราก็ไม่ได้ใช้หรอกน้อยครั้งนักที่จะใช้ถึงครึ่งหนึ่งแล้วเตรียมเผื่อไว้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้นเอง มีศพสดๆเก็บไว้บ้างไหม คุณเคลฟลี่ถาม รอเดี๋ยวนะจะตรวจสอบดูให้ จิมมี่พูดเขาดูในกระดาษปึกใหญ่พลิกไปมาสองสามแผ่น มีศพหนึ่งอายุราวสามสิบ จิมมี่ว่าตายเพราะรถชนมามากกว่าแปดชั่วโมงแล้ว ไม่มีสดกว่านี้เหรอคุณเคลฟลี่ถามคิดว่าไม่มีนะ จิมมี่ตอบคุณเคลฟลี่ถอนหายใจ ก็คงต้องเอาละ เดี๋ยวก่อนฮะผมว่าคุณคงจะไม่ดื่มเลือดคนตายหรอกนะ เปล่าหรอกคุณเคลฟลี่บอกเขาล้วงเข้าไปในเสื้อคลุมแล้วหยิบขวดใบเล็กๆหลายใบที่ใช้เก็บเลือดมนุษย์สำรองออกมาฉันมาเติมเลือดนะ ไม่ได้นะผมอ้าปากค้าง ทำไมล่ะเขาถาม ก็มันไม่ถูกต้องนะสิไม่สมควรดื่มเลือดจากคนที่ตายแล้วอีกอย่างหนึ่งเลือดอาจจะบูดแล้วก็ได้ ก็คงคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควร คุณเคลฟลี่ยอมรับแต่เอาใส่ขวดไปก็พอไหว และฉันไม่เห็นด้วยกับเธอนะ การดูดเลือดออกมาจากศพคนตายนี่แหละเหมาะที่สุดเพราะเขาไม่ต้องใช้เลือดแล้วเราต้องการเลือดจำนวนมากเพื่อจะใส่ในขวดพวกนี้ถ้าเอาจากคนเป็นๆก็จะมากเกินไป คุณเอาจากคนนั้นนิดคนนี้หน่อยก็ได้นี่นาผมท้วง ก็จริงอยู่หรอกเขาว่าแต่ต้องเสียเวลาเสียแรงและเสี่ยงด้วยวิธีนี้ง่ายกว่า ดาเลนพูดไม่สมกับเป็นผีดูดเลือดเลยนะ จิมมี่ตั้งข้อสังเกตเขายังเพิ่งเรียนรู้คุณเคลฟลี่ทำเสียงไม่พอใจ เอาละช่วยพาฉันไปหาศพนั่นหน่อยเถอะเราไม่มีเวลาอยู่ทั้งคืน ผมรู้ว่าคงไม่มีประโยชน์ที่จะโต้แย้งต่อไปผมจึงหุบปากแล้วเดินตามหลังพวกเขาไปอย่างเงียบๆ จิมมี่ดึงเอาศพชายร่างสูงผมสีทองออกมาแล้วตลบผ้าคลุมออก ที่ศีรษะของศพมีแผลเวอะหวะและร่างกายของเขาซีดเซียวแต่นอกนั้นแล้วก็ดูเหมือนกับเขานอนหลับอยู่ คุณเคลฟลี่ผ่าทรวงอกของชายคนนั้นเป็นแผลลึกยาวตามขวางเผยให้เห็นหัวใจของศพ เขาจัดขวดวางเรียงข้างๆศพแล้วเอาสายยางออกมาใส่ปลายข้างหนึ่งเข้าไปในขวดใบแรกเขาเสียบปลายอีกข้างเข้าไปในหัวใจของศพ แล้วเอามือกำรอบหัวใจและบีบเหมือนเป็นเครื่องสูบ เลือดค่อยๆไหลขึ้นมาตามสายยางและลงไปในขวด เมื่อใกล้จะเต็มคุณเคลฟลี่ก็ดึงสายยางออกยัดไม้ก๊อกลงไปในคอขวดเขาแหย่ปลายสายยางลงไปในขวดใบที่สองแล้วเริ่มบรรจุเลือดลงไป คุณเคลฟลี่ยกขวดใบแรกขึ้นเขากลืนเข้าไปเต็มปากและกลั้วไปรอบๆเหงือกเหมือนกำลังชิมไวน์ ดี เขาทำเสียงในลำคอพลางเลียริมฝีปาก เลือดบริสุทธิ์ดีใช้ได้เลย เขาเติมเลือดจนเต็มแปดขวดแล้วหันมาทางผมด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง ดาเลนเขาพูดฉันรู้ว่าเธอไม่เต็มใจที่จะดื่มเลือดมนุษย์แต่ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ ไม่ ผมพูดทันควัน มาเดี๋ยวนี้ดาเลนเขาคำราม คนคนนี้ตายแล้วเลือดไม่มีประโยชน์กับเขาอีกแล้วล่ะ ผมทำไม่ได้ผมบอกต้องไม่ใช่จากศพ แต่เธอก็ไม่ดื่มเลือดจากคนเป็นๆคุณเคลปลี่บันดาลโทสะ สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องดื่มเลือดมนุษย์อยู่ดีเริ่มด้วยวิธีนี้แหละดีที่สุด โอ้เดี๋ยวนะพวกจิมมี่พูดถ้าจะกินอาหารกันแล้วก็ ฉันว่าฉันควรออกไป เงียบนะ คุณเคลปลี่ขัดขึ้นจ้องตาลุกโพลงมาที่ผม เธอต้องดื่มเขาพูดอย่างเด็ดขาด เธอเป็นผู้ช่วยผีดูดเลือดถึงเวลาที่เธอจะต้องทำตัวให้สมฐานะเศรษฐี คืนนี้อย่าพึ่งเลยนะฮะ ผมอ้อนวอนไว้คราวหน้าเธอไว้เวลาที่เราออกล่าเหยื่อเอาจากคนเป็นๆเลยทีนี้ผมดื่มจากศพไม่ได้มันน่าสะอิดสะเอียน คุณเคลปลี่ถอนหายใจและส่ายศีรษะ สักคืนหนึ่งเธอเธอจะรู้ตัวว่าโง่แค่ไหน เขาว่า ฉันได้แต่หวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นจะยังพอช่วยเหลือเธอได้ คุณเคลปลี่ขอบใจในความอนุเคราะห์ของจิมมี่โอโวแล้วทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องของอดีตและเพื่อนฝูงของเขา ผมนั่งอยู่คนเดียวระหว่างที่เขาคุยกันรู้สึกเป็นทุกข์และสงสัยว่าผมจะอยู่โดยไม่ดื่มเลือดมนุษย์ไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ เมื่อเขาคุยกันจบเราก็เดินลงมาข้างล่าง จิมมี่เดินมาด้วยและโบกมือลาเขาเป็นคนน่าคบคนหนึ่งทีเดียวเสียดายที่ต้องมาพบกันในสถานการณ์เลวร้ายอย่างนี้ คุณเคลปลี่ไม่พูดไม่จาตลอดทางกลับบ้าน เมื่อเรากลับมาถึงซีดูฟลีกเขาก็เหวี่ยงผมไปด้านหนึ่งอย่างโกรธเคืองและชี้หน้าผม ถ้าเธอตายไปละก็ เขาว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันเลยนะ โอเคฮะผมตอบไอเด็กโง่เขาคำรามแล้วผุนผันไปที่โลง ผมยังยืนอยู่ตรงนั้นอีกครู่หนึ่งเพื่อดูดวงอาทิตย์ขึ้น ผมคิดทบทวนสถานการณ์ของผม รวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อผมหมดกำลังและค่อยๆตายไป คนครึ่งผีดูดเลือดซึ่งไม่ดื่มเลือดมันคงจะตลกดีอยู่หรอกถ้าหากไม่เป็นเรื่องอันตรายถึงตายอย่างนี้ผมควรทำอย่างไรดีคำถามนี้ทำให้ผมตื่นอยู่อีกนานหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วผมควรทำอย่างไรทอดทิ้งหลักการของผมที่จะไม่ดื่มเลือดมนุษย์หรือจะยึดมั่นอยู่กับความเป็นมนุษย์ของผมแล้วก็ตาย บทที่ยี่สิบ ผมหมกตัวอยู่ในเต็นท์เกือบตลอดทั้งวันและไม่ได้ออกไปทักทายแซมด้วยซ้ำเมื่อเขามาที่ค่าย สภาพจิตใจของผมแย่ที่สุดยังไม่เคยเป็นมาก่อน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนอีกต่อไป ผมเป็นมนุษย์ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เป็นผีดูดเลือดผมไม่รู้จะเลือกฝ่ายไหนดี คืนนั้นผมหลับไปนาน และวันรุ่งขึ้นก็รู้สึกค่อยยังชั่ว ดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงจ้าและแม้จะรู้ว่าปัญหาของผมยังไม่หมดไป แต่ผมก็สามารถมองข้ามมันไปได้ในขณะนี้ งูของเอฟลาไม่สบายมันเป็นหวัดและเอฟลาต้องอยู่คอยดูแลมัน เมื่อแซมมาหาเราจึงตัดสินใจไปเที่ยวที่สถานีรถไฟร้างแห่งนั้นของเขา เอฟลาไม่ขัดข้องที่เราจะทิ้งเขาไว้เขาจะไปกับเราวันหลัง สถานีรถไฟแห่งนั้นดูเยี่ยมไปเลย มีลานกลมกว้างใหญ่แห่งหนึ่งปูพื้นด้วยเศษหิน มีบ้านสามชั้นหลังหนึ่งที่เคยใช้เป็นบ้านของนายตรวจ เพิงเก่าๆสองหลังและมีตู้รถไฟถูกทิ้งไว้หลายตู้นอกจากนี้ยังมีรางรถไฟที่วางพาดไปทุกทิศทาง ล้วนถูกหญ้าและวัชพืชขึ้นท่วมไปหมด แซมกับผมเดินไปบนรางแซงทำเป็นว่าเราอยู่บนเชือกที่ขึงตึงสำหรับแสดงกายกรรมซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินทุกครั้งที่เราคนไหนก้าวพลาดคนนั้นต้องกรีดร้องและทำท่าเหมือนตกลงไปบนพื้นอย่างแรง การเล่นอย่างนี้ผมถนัดกว่าแซมเยอะเพราะการที่ผมมีพลังผีดูดเลือดก็ย่อมหมายความว่าทักษะการทรงตัวของผมจะดีกว่าของมนุษย์ธรรมดา เราไปสำรวจตู้รถเก่าๆสองสามตู้ มีสองตู้ที่อยู่ในสภาพย่ำแย่แต่ตู้ส่วนใหญ่ยังใช้ได้ถึงจะมีฝุ่นเขลอะและสกปรกมากแต่ก็ยังอยู่ในสภาพดีผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตู้พวกนี้ถึงถูกทิ้งให้ผุพังอยู่ที่นี่ เราปีนไปบนหลังคาตู้หนึ่งแล้วนอนเหยียดยาวอาบแสงแดด เราน่าจะทำอะไรสักอย่างนะแซมพูดขึ้นหลังจากนั้นสักครู่ ทำอะไรล่ะผมถาม กรีดเลือดสาบานเป็นพี่น้องกันไง ผมเอาศอกข้างหนึ่งยันตัวขึ้นแล้วจ้องหน้าเขา กรีดเลือดสาบานเป็นพี่น้องหรือผมถามทำไปทำไมล่ะแล้วทำยังไง สนุกดีออกเขาว่า แล้วแต่ละคนกรีดมือเป็นแผลเล็กๆจากนั้นก็เอาแผลมาประกบกันแล้วกล่าวคำปฏิญาณสาบานว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป ฟังดูเข้าทีผมเห็นด้วย นายมีมีดไหมล่ะ เราใช้เศษกระจกก็ได้ แซมบอกเขาถลายตัวลงไปที่ขอบหลังคายื่นมือลงไปดึงกระจกชิ้นหนึ่งออกมาจากหน้าต่างตู้รถไฟ เมื่อกลับมาเขาก็กรีดฝ่ามือตรงที่เนื้อหนาๆเป็นแผลเล็กๆแล้วส่งเศษกระจกนั้นให้ผม ผมเกือบจะกรีดฝ่ามือของผมแล้วก็พอดีนึกถึงเลือดผีดูดเลือดในสายเลือดของผมขึ้นมาได้ ผมไม่คิดหรอกว่าเลือดปริมาณเพียงเล็กน้อยจะทำให้แซมเป็นอันตราย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผมลดกระจกลงแล้วสั่นศีรษะ ไม่เอาดีกว่าผมว่าฉันไม่อยากทำ เถอะนะแซมเร่งเร้าไม่เห็นจะต้องกลัวเลยแค่กรีดแผลเล็กนิดเดียวเท่านั้นเอง ไม่เอาละผมพูดอีกครั้ง ขี้ขลาดเขาทำเสียงดูถูกไหนกลัวละสิไอ้ไก่อ่อนไอ้ขี้ขลาด เขาเริ่มร้องเป็นเพลง ขี้ขลาดขี้ขลาดตาขาวเอากระโปรงสาวๆมานุ่งซะไอ้ขี้ขลาด เออฉันมันขี้ขลาด ผมหัวเราะโกหกไปยังง่ายกว่าจะบอกความจริง ทุกคนมีอะไรที่กลัวกันทั้งนั้นแหละ อย่างเมื่อวันก่อนฉันยังไม่เห็นนายวิ่งเข้าไปอาบน้ำให้มนุษย์หมาป่าเลย แซมทำหน้าเบ้ มันไม่เหมือนกันนี่ ใช้มาให้เหมาะกับลูกผมพูดอย่างสบายใจ แปลว่าอะไรแซมถาม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันผมยอมรับพ่อฉันเคยพูดอย่างนี้ เราล้อเล่นกันอีกสักพักแล้วกระโดดลงมาเดินข้ามลานไปยังบ้านพักนายตรวจ ประตูพังไปหลายปีแล้วกระจกหน้าต่างส่วนใหญ่ก็หลุดออกไป เราเดินผ่านห้องเล็กสองห้องเข้าไปถึงห้องที่ใหญ่กว่าซึ่งน่าจะเป็นห้องนั่งเล่น มีรูขนาดใหญ่อยู่กลางพื้นซึ่งเราเดินเลี่ยงไปอย่างระมัดระวัง มองดูข้างบนสิแซมบอกผมผมทำตามแล้วก็เห็นว่าตัวเองกำลังมองตรงไปที่หลังคา พื้นที่กั้นระหว่างชั้นร่วงลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หลายปีแล้วเหลือแต่ส่วนที่เป็นรอยหยักๆอยู่รอบข้าง ผมมองเห็นแสงแดดผ่านรูโหว่มากมายบนหลังคา ตามฉันมาแซมพูดแล้วเดินนำไปที่บันไดซึ่งอยู่ข้างห้อง เขาก้าวขึ้นไปผมตามไปช้าๆไม่แน่ใจว่าคิดถูกหรือเปล่าเพราะขั้นบันไดลั่นเอียดอาร์ตดูราวกับว่ามันอาจจะพังลงมาก็ได้ แต่ผมไม่อยากถูกเรียกว่าเป็นไก่อ่อนอีกเป็นครั้งที่สองในวันเดียว เราอยู่ที่ชั้นสามซึ่งบันไดสิ้นสุดลงคุณสามารถแตะหลังคาได้จากตรงนี้และเราก็ทำเช่นนั้น เราขึ้นไปบนหลังคาได้ไหมผมถาม ได้สิแซมตอบแต่มันอันตรายเกินไป กระเบื้องมุงหลังคามันไม่แน่นนายอาจจะถลายลงมาได้แต่ถึงยังไงนะตรงนี้มีอย่างอื่นที่ดีกว่าหลังคาซะอีก เขาออกเดินเลียบห้องชั้นบนสุดของบ้าน ขอบผนังกว้างราวๆครึ่งเมตรไปเกือบจะตลอดแนวแต่ผมเดินไปโดยเอาหลังติดฝาไว้ไม่อยากเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น พื้นแผ่นนี้คงไม่พังลงไปนะ ผมถามอย่างหวาดๆยังไม่เคยพังหรอกแซมตอบแต่ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นแหละ ขอบใจนะที่ช่วยสบายใจ ผมบ่นพึมพำ เดินต่อไปได้สักหน่อยแซมก็หยุดผมยืดคอเพื่อจะได้เห็นเลยตัวเขา จึงรู้ว่าเรามาถึงตรงที่เป็นจันทันมีอยู่หกเจ็ดท่อนเป็นไม้ยาวพาดจากด้านหนึ่งของห้องไปยังอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เคยเป็นห้องใต้หลังคาแซมอธิบาย ฉันก็เดาว่าอย่างนั้นแหละ ผมบอกเขา เขาหันกลับมามองผมแล้วยิ้มกว้าง แล้วนายเดาได้หรือเปล่าล่ะว่าต่อไปเราจะทำอะไร เขาถามผมจ้องหน้าเขาแล้วมองลงไปที่จันทัน นายคงไม่ได้หมายความว่านายคงจะไม่ นายจะเดินข้ามไปใช่ไหม ใช่ เขาพูดแล้ววางเท้าซ้ายลงบนจันทัน แซมอย่าเล่นบ้าๆนะผมว่าตอนอยู่บนรางรถไฟนายยังดูไม่มั่นคงเลยถ้านายมาเดินพลาดข้างบนนี่ฉันไม่พลาดหรอกแซมบอกตอนอยู่ข้างล่างโน่นฉันแกล้งทำตาหาก เขาวางเท้าอีกข้างหนึ่งลงบนจันทันไม้แล้วออกเดิน เขาเดินช้าๆกางแขนออกทั้งสองข้างหัวใจของผมหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่มผมแน่ใจว่าเขาจะต้องตกลงมาแน่ๆผมเหลือบดูข้างล่างแล้วก็รู้ว่าถ้าตกลงไปเขาไม่มีทางรอดมีตั้งสี่ชั้นถ้ารวมชั้นล่างด้วยตกจากที่สูงขนาดนี้ไม่หวังตายแน่ แต่แซมเดินข้ามไปอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย เมื่อไปถึงเขาก็หันมาโค้ง นายนี่บ้าชะมัดผมตะโกนลั่น ไม่ได้บ้านะเขาว่าแค่กล้าแล้วนายล่ะอยากลองบ้างไหม นายน่าจะทำได้ง่ายยิ่งกว่าฉันทำอีกนะ หมายความว่ายังไงนะผมถาม ก็ไก่อ่อนมันมีปีกยังไงล่ะเขาตะโกน งั้นก็ได้เลยผมจะแสดงให้เขาดู ผมสูดลมหายใจลึกๆแล้วออกเดินข้ามไป ผมไปเร็วกว่าแซมเสียอีกโดยใช้ประโยชน์จากความสามารถในฐานะผีดูดเลือดของผมอย่างเต็มที่ผมไม่มองลงไปข้างล่างและพยายามไม่คิดว่ากำลังทำอะไรอยู่และในอึดใจเดียวผมก็ข้ามไปยืนข้างๆแซม โอ้โห เขารู้สึกประทับใจ ฉันไม่นึกว่านายจะทำได้ที่แน่ๆคือไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนี้ ถ้าไม่มีลูกเล่นติดไม้ติดมือสักสองสามอย่างก็เสียทีที่เดินทางไปกับคณะซิดูฟริกนะสิ ผมพูดด้วยความพอใจในฝีมือของตัวเอง นายว่าฉันจะเดินเร็วอย่างนั้นได้ไหมแซมถามถ้าเป็นฉันฉันไม่ลองหรอกผมแนะ ฉันพนันว่านายทำอีกครั้งไม่ได้แน่ๆเขาท้าผมคอยดูก็แล้วกันผมพูดแล้วพุ่งข้ามกลับไปเร็วกว่าเดิมเสียอีกเราข้ามไปข้ามมาด้วยความสนุกสนานอยู่อีกครู่หนึ่งโดยข้ามไปบนจันทันทีละท่อนทีละท่อนจากนั้นเราก็ข้ามไปพร้อมๆกันบนจันทันคนละท่อนร้องตะโกนและหัวเราะใส่กันแซมหยุดตรงกลางจันทันท่อนหนึ่งแล้วหันมาทางผมนี่เขาลองขึ้น มาเล่นเกมกระจกเงากันดีกว่าเล่นยังไงเหรอผมถามฉันจะทำอะไรบางอย่างแล้วนายก็ต้องเลียนแบบฉัน เขาสะบัดมือซ้ายเหนือศีรษะเช่นอย่างนี้ อ๋อ ผมว่าแล้วสะบัดมือ ได้เลยตราบใดที่นายไม่กระโดดลงไปตายนะอย่างนั้นฉันจะไม่เลียนแบบหรอกเขาหัวเราะแล้วทำหน้าเบ้ผมก็ทำหน้าเบ้บ้างจากนั้นเขาก็ค่อยๆยืนขาเดียวผมทำตามเหมือนกันต่อไปเขาก้มลงแตะนิ้วเท้าผมก็ทำตามอย่างผมแทบร้อยถึงรอบของผมไม่ไหว ผมจะทำอะไรสักสองสามอย่างที่เขาจะเลียนแบบไม่ได้แน่นอน เช่นกระโดดจากจันทันท่อนหนึ่งไปอีกท่อนหนึ่งเป็นครั้งเดียวที่ผมดีใจที่มีเลือดผีดูดเลือดเป็นธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นตอนนั้นและทำให้ผมตกลงมาไม่มีสัญญาณเตือนใดๆเลยในวินาทีแรกผมเพิ่งจะยืนกำลังก้มตัวแตะปลายเท้าวินาทีต่อมาก็รู้สึกว่าศีรษะหมุนติ้วแขนของผมแกว่งและขาก็สั่น นี่ไม่ใช่คำสาปหน้ามืดครั้งแรกของผมผมเคยเป็นมาหลายครั้งแล้วในระยะนี้แต่ไม่ได้ใส่ใจกับมันมาก่อนเท่าไหร่นักแค่นั่งลงแล้วรอให้อาการวิงเวียนหายไปเอง แต่คราวนี้ผิดกันผมอยู่สูงถึงสี่ชั้นไม่มีที่จะนั่งพักผมพยายามย่อตัวต่ำลงคิดว่าจะเกาะจันทันแล้วคลานไปได้โดยปลอดภัยแต่ก่อนที่ผมจะทันย่อลงไปได้ต่ำพอเท้าของผมก็ลื่นไถล แล้วผมก็ตกลงไป